ทำไมวันนี้ครูมาสอนคุณมูอนุบาลคืออะไรการที่คุณจะเริ่มมูอนุบาลคือการเริ่มหาสิ่งที่คุณเชื่อ แล้วมันมาทำให้ใจคุณอะเบาสบาย ยกตัวอย่างอย่างเช่น ถ้าวันนี้คุณอะมีน้ำหอมของนพเก้าอ่ะอันนี้ยกตัวอย่างอนุบาลมากเลยนะคือแบบอนุบาลสุดๆ สำหรับคนที่เชื่อยากเชื่อไม่ได้ ไม่มีหลักฐานคุณจงมาหาหลักฐานเหมือนครูแล้วเราจะไปปหนึ่งปสองปสามถึงปริญญาด้วยกันแต่คุณต้องมามูอนุบาลให้เป็นก่อนคือการเปลี่ยนใจของคุณให้ได้ก่อน ถ้าวันนี้คุณเปลี่ยนใจตัวเองไม่ได้ต่อให้คุณมีองค์เทพร้อยองค์ท่านก็ไม่ช่วยคุณ เพราะใจของคุณไม่ได้เชื่อและศรัทธา แล้วคุณจะเชื่อและศรัทธาได้ยังไง คุณต้องหาหลักฐานมาเปลี่ยนใจคุณให้ได้ก่อนเหมือนครูเพราะครูเชื่อยากมากทุกคนสิ่งที่ง่ายที่สุด ครูให้คุณเริ่มจากความหอม มูน้ำหอมนี่คือง่ายสุดทำไมปีหกหกครูจึงบวงสรวงน้ำหอมอย่างเป็นทางการ เพราะครูต้องการให้เทพได้รับรู้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกชั้นฟ้าชั้นภูมิได้รับรู้ว่าครูค่ะใช้ความหอมใช้น้ำหอมในการสักการะท่านสวดมนต์ครูจะต้องวนเพราะให้ความหอมเป็นเครื่องสักการะแทนธูปเทียนดอกไม้ ให้ท่านรู้ว่าเราอะสักการะท่านจากใจ คุณลองมามูแบบนี้ค่ะอันนี้คืออนุบาลสุด น้ำหอมนพเก้าราคาไม่กี่บาท ซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้นะคะแค่ลองฟังดู น้ำหอมหนึ่งขวดกลิ่นอะไรก็ได้แทนดอกไม้ธูปเทียนได้หมดเลยแล้วไม่มีแอลกอฮอล์นะคะเป็นอโรมาเทอราปีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้นำน้ำหอมมาวนนะคะทำไมต้องวนที่ฝ่ามือมือคือดอกบัวทุกคนจำไว้นะคะทำไมต้องวนที่ฝ่ามือฝ่ามือของคนคือดอกบัว นะคะเราวนน้ำหอมเป็นเครื่องสักการะผ่านดอกบัวที่เราพนม แล้วให้คุณอธิษฐานเลยค่ะทุกคนไม่ว่าคุณจะไหว้พระไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือคุณยังไม่มีความเชื่อเรื่องอะไรก็ตามให้คุณเชื่อว่าคุณกำลังสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณขอให้คุณหามีเงินงอกมีเงินตั้งแต่อดีตชาติมีเงินตั้งแต่ภพภูมิมีเงินเดิมของคุณได้มาปรากฏในภพชาตินี้ให้คุณได้ใช้ได้ทำบุญ พูดให้ถูกนะ ให้คุณสามารถมีเงินในภพภูมิที่คุณเคยสร้างเอาไว้อะค่ะออกมาเป็นเงินในภพชาตินี้เพื่อให้คุณได้ ใช้ได้ทำบุญได้มาสร้างประโยชน์ให้ตนเองครอบครัวและผู้อื่น วนน้ำหอม จากนั้นทุกคนฟังให้ดี ให้คุณรอดูเลยใช้ชีวิตปกตินะคะทำงานปกติทำทุกอย่างให้เป็นปกติหรือดีกว่าปกติแต่อย่าโหลดตัวเองลงมากกว่าปกตินะ กูจะขี้เกียจเดี๋ยวขอน้ำหอมอย่างเดียวไม่ได้ แล้วมาดูกัน ไม่ต้องหมดหนึ่งขวดคุณจะมีเงินไหลมาทิศทางไหนก็ช่างให้คุณไปจดค่ะนี่คือมูอนุบาลมากๆไม่ว่าคุณจะเก็บเงินได้ยี่สิบบาทสามีให้เงิน หนึ่งหมื่น บาทคุณขายของได้หนึ่งชิ้นหรืออะไรก็ตามที่มันเกี่ยวกับการที่เงินเข้ามาหาคุณนะคะ ให้คุณจด มันเป็นสัญญาณของการบอกว่าคุณเชื่อ
เก็บเอาไว้นะ
ทุกคนนี่เป็นการฝึกให้สมองและจิตเราอะค่ะมันได้ลงมือทำ แล้วมันจะปรากฏเหตุการณ์ที่ไม่น่าเชื่อ มันจะมากขึ้น การได้มาของคุณมันจะมากขึ้นมันจะไม่มีถอยลง จากที่คุณได้เท่านี้มันจะมากขึ้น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  เพราะแรงศรัทธาในความหอมที่เราเคารพนอบน้อมอะค่ะมันจะย้อนมาสู่ตน นี่เป็นการมูอนุบาลนะคะทุกคนเป็นการมูที่ฝึกมูไม่ได้ให้ทุกคนเชื่อเป็นความเชื่อส่วนบุคคลต้องวงเล็บไว้ด้วยถ้าวันนี้คุณเลือกที่จะมูคุณกำหนดชีวิตคุณเลยเหมือนครูครูกำหนดแล้วค่ะว่าชีวิตครูต้องง่ายไม่ยากเหมือนเมื่อก่อนนี่คือสิ่งที่ครูกำลังจะบอกคุณว่าเริ่มต้นจากการหาหลักฐานให้ได้ก่อนเริ่มต้นจากเรื่องเล็กๆแล้วเอามาจดเริ่มต้นจากสิ่งดีๆแล้วใส่ความเชื่อใส่พลังงานการสวดมนต์นั่งสมาธิเป็นเรื่องที่ดีอันดับหนึ่งอยู่แล้วแต่การที่เรามีเครื่องสักการะสักหนึ่งชิ้นจะดีกว่าไหมคะเราไม่ต้องจุดธูปเทียนให้อันตรายในบ้านทุกคนเรามีดอกไม้ธูปเทียนที่เราเข้าพิธีแล้วที่เราอะค่ะได้ให้ครูบาอาจารย์เป็นคนอวยพรรดน้ำอะไรทุกอย่างให้หมดแล้วพราหมณ์ทำพิธีแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้แล้วว่าสินค้าแบรนด์นพเก้ากลิ่นนี้ยี่ห้อนี้แบบนี้นะที่ใช้เป็นเครื่องสักการะบูชาเพราะฉะนั้นทุกคนติดตามไว้นะน้ำหอมนพเก้าปีหกหกเป็นต้นไปยาวไปเลยสิบปีจะโด่งดังมาก เพราะเราเป็นแบรนด์แรกและแบรนด์เดียวค่ะที่ทำน้ำหอมออกมาแทนดอกไม้ธูปเทียน สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูกำลังบอกคุณว่าครูกำลังทำทุกอย่างให้มันถูกต้อง เข้าสู่พิธีการอย่างถูกต้องทำทุกอย่างให้มันถูกต้องในเมื่อเราจะนำมาบูชาสิ่งที่ดีพระรัตนตรัยบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราต้องทำให้มันถูกต้องด้วยกายวาจาและใจด้วยการกระทำโอเคไหมคะนี่คือสิ่งที่ครูค่ะก่อนที่ครูจะมาสอนพวกคุณมูครูต้องมูให้คุณเห็นก่อนนะคะไม่ใช่เล่าพูดแต่ไม่ได้ผลลัพธ์อะไรเลยนะคะเพราะฉะนั้นค่ะทุกคนถ้าเราจะเชื่อใครสักคนหนึ่งถ้าเราจะเดินตามใครสักคนหนึ่งเราต้องเห็นหลักฐานของเขาอย่างชัดเจนเราต้องเชื่อว่าคนคนนั้นไม่หลอกเราแน่นอนเราต้องเชื่อว่าคนคนนั้นมีศีลและมีธรรมนะคะเพราะเราจะได้ไปสู่ความสำเร็จแบบยาวๆไม่ใช่ผุบๆโผล่ๆนะคะลองค่ะทุกคนมันไม่ได้เสียหายเลยถ้าวันนี้น้ำหอมขวดเดียวหลักร้อย